Say ah.
กราบหอยคุณผู้ชมทุกท่านค่ะพบกับเกม Dead by Daylight นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเล่น Survive มาแล้วตอนนี้ก็ขอเล่น Killer กันบ้างขำๆนะคะ ซึ่ง perk ที่เราจะเอาไปนั่นก็มี สาม อันของนางแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ก็คืออันแรกอุ้งมือมังกรนะคะ หลังจากที่ Survivor แตะเครื่องปั่นไฟปุ๊บเนี่ยสามสิบวินาทีถัดไปนางจะกรีดร้องพร้อมกับเผยตำแหน่งนะคะเผยตำแหน่งไม่พอยังติดสถานะปลอดกำมาอีกหกสิบวินาที ซึ่งมันใช้ได้เรื่อยๆนะคะ ซึ่งมี cooldown เนี่ยแปดสิบวินาทีก็คือดีนะ เออ ต่อมานะคะคำสาปไม่รู้จักตายนะคะ ก็คืออันนี้มันจะเป็น perk คำสาปซึ่งมันจะมีโทเทมไฟถูกไหมคะ แล้วถ้าเราเอาโทเทมไฟอันอื่นไปอย่างเช่นอันนี้นะคะคำสาปเชิดชูเลือดเนี่ย เมื่อมันทำลายคำสาปเชิดชูเลือดของเราปุ๊บ มันจะย้ายตำแหน่งค่ะ มันจะย้ายตำแหน่งไป สี่ห้า อันอะไรของนางนั่นแหละก็คืออันนี้หนึ่งอันนี้สองใช่ไหมคะ มันก็จะเหลืออีกสามอัน มันก็จะย้ายไปเรื่อยๆสามอันนะคะ ถ้าเผื่อมันไม่ทำลายอันนี้มันก็จะย้ายไปเรื่อยๆนะคะสำหรับอันนี้นะคะ และสุดท้ายนะคะคำสาปเชิดชูเลือดก็คือ เมื่อเราตีผู้รอดชีวิตปุ๊บเนี่ย ในระยะ สิบหก เมตรรอบๆตัวนางนะคะ แผ่นไม้ทั้งหมดจะถูก Entity กั้นค่ะ ก็คือเลิศปังนะคะ แต่ว่าถ้า สิบหก เมตรนั้นไม่มีแผ่นไม้ไม่มีอะไรขึ้นมาก็ไร้ประโยชน์นะคะ มันมี cooldown ด้วย สี่สิบ วินาที อุปกรณ์เสริมที่เราจะไปในวันนี้นะคะ ดิฉันลองเล่นแล้วมาเล่นยากมากพอสมควรนะคะ คือดิฉันไม่ชอบเล่นตัวที่มันพุ่งๆ Legion นี่เล่นน้อยนับครั้งได้เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ย ก็เลยต้องเอา perk ที่มันแบบ เอ้ย add-on ที่มันแบบเข้ากันหน่อยนะคะ ก็คือเคมีในวิญญาณนะคะ ก็คือในตอนที่เราพุ่งตัว dash ไปข้างหน้าเนี่ย รอบๆตัวเรานะคะ แปด เมตรเนี่ย เราจะเห็นค่ะ เห็นออร่าของผู้รอดชีวิตดังนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะหลงอีกแล้วนะคะ ต่อมานะคะ อีกาโรคไม้นะคะ ก็คือความเร็วในการพุ่งของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากนะคะ เครื่องเส้นนี่เราไม่ค่อยมีอะไรเนาะ เดี๋ยวเราเอาเพิ่มแต้มไปละกัน ถ้าเผื่อแบบมันปังอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยเอาโมลิไปนะคะ โอเค เริ่มเกมกันเลยดีกว่าจ้า game on จ้า ร้านแก๊สเฮเว่นนะคะ ด่านนี้ใหญ่หน่อย พอพุ่งได้นะคะ โหมันอยู่คนละฟากกับดิฉันเลยเหรอฮัลโหล เม็กกี้ เป็นไงคะ perk แม่ทำงาน perk แม่ทำงานค่ะ โอ้คุณลุงด้วยว่ะ ต้องบอกว่าดิฉันเวลาเล่นฆาตกรนี่จะเงียบนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบโฟกัสมากค่ะ มาละ มาจ้ะ น้องดำจี้ พังไอ้นี่ซะแล้ว โอ้ คุณน้อง พังเร็วอะไรขนาดนั้นล่ะ โอ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าพึ่งค่ะ เวียนหัวไปหมดแล้ว เวียนหัวไปหมดแล้วลอน แต่มันปั่นเครื่องกันไวมากเลยนะ
Save.
โอ้ยโอ้ยวิ่งไปไหนของดิฉันคะ คุณน้องขา แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ ดิฉันวิ่งไปไหนคะ ฉันเจอแม็กกี้อีกแล้ว ฉันเจอนางไม่ได้หมายความว่าดิฉันจะสามารถจัดการมันได้นะคะ แม็กกี้ อย่าเพิ่งหนีแม่ไปค่ะลูก <laughs> อย่าเพิ่งหนีแม่ไปค่ะ เราโมลี่นางได้นะ เดี๋ยวรออีกทีนึงแล้วกัน โอ้ โน ย่อย อีลุงบินนี่ ลายมาก แล้วทำไมโทเทมของดิฉันแบบอยู่ไปทั่วเลยคะ ต้องเงยหน้าค่ะ อีลุงนี่นะ ส่องเก่ง หนูลูก นางทำลายคำสาปไอ้นั่นของฉันไปแล้วที่ทำให้เปิร์กย้ายหนีได้นะคะ โอเคเดี๋ยวดิฉันทำลายแผ่นไม้ก่อนละกัน <laughs> หนามชีวิตมาก คุมโซนไม่ได้นะเนี่ยมันไกลเกินไปนะคะ ดิฉันแบบไม่แม่นเลยอะบอกตามตรง Oh no ทำไมถึงไม่โดนล่ะลูก Oh no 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 หล่อนไปไหนคะ วุ่นวายมากอีตัวนี้ ทำไมฉันหาอะไรไม่เจอเลยคะ แป๊บนะ กล้วยมากตานี้คือฆ่าใครไม่ได้อีกแล้วนะคะ ขอตีหน่อย ขอตีหน่อยดำ เธอ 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 ขอฉีดยาหน่อย อะตัวบวมตายไปก่อนค่ะ อุตส่าห์ไว้ชีวิตสุดๆแล้วนะคะ แต่อี perk แตะเครื่องนี่คือไม่ไม่เสร็จสมบูรณ์สักทีนะคะ น่าจะอยู่เครื่องนู้นเลยนะ นี่ไง ต้องดูก่อนว่าใครเป็นคนร้องนะคะเมื่อกี้ ความจริงโมลีได้แต่ยังนะคะ มันไม่มีเครื่องให้แตะแล้วอี perk นี่มันก็ไม่จำเป็นแล้วนะสิ อีนี่ อีลุงบิวมาช่วยแน่ๆเลย เฮ้ยลุงนี่คือแบบ ป่วนสุดนะคะ และอีกสองคนนั้นก็คือแบบ เอามีคนมาช่วยด้วย ตาแตกมาก รอดอีกแล้วค่ะ <laughs> ย่อยสู้ไม่ไหวจริงๆนะ ดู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  การหมุนเมาส์นี่คือแบบไม่ได้เลยอะ โอเคนะคะ ตัวนี้คงไม่ไหว บอกตามตรงนะคะ เล่นตัวเล่นครั้งเดียวพอ คลิปนี้ก็จะสั้นๆหน่อยนะคะ เพราะว่า มันไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวจริงมึง คือแบบตัวนี้มันเล่นยากนะคะ Legion ยังไม่เคยเล่นให้ดูเลยอะเพราะว่ามันแบบมันเล่นไม่ได้อะเออ ดิฉันเล่นได้แต่ตัวที่แบบ เออเดินไล่ฆ่าอะไรเงี้ย มันแบบโอเคกว่านะคะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะ ก็กดซับอะไรกันไว้กันด้วยนะคะ ก็ ไปละ คลิปสั้นมากเพราะว่า ไม่ได้ <laughs> บาย